ไอ้ปืนพกคาเวล่ากูไม่มีคาเวล่า <laughs> ว้าว
เอา ID มา แล้วโอน skin มา
กำลังจะได้คาเวล่าในอีกไม่ช้านะ
<laughs>
ตังคือตังมี 7,000 แล้วประเด็น
โอ้ no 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 ไม่
อุ้ยแมปนี้น่ารัก
map ฝันร้าย map ฝันร้ายชัดๆไม่เอาอ่ะ
น่ารัก
ไม่อยากเล่น
แบบไหนพี่
เอาแบ็ค
โอ้ไม่อยากเล่นเลยอ่ะ
พี่เอกนกร้องแล้วพี่
What
พี่ปิดเสียงแล้ว
ให้ข้าวมันกินบ้างนะ
พี่ นกร้องแล้วพี่
ครั้งนี้นกสั่นวะ
นกไม่ร้องอะนกตด
มันมาแล้ว
It was at this moment that he knew. He f***ed up.
อุ้ยแม่งเอ้ยพิกซ์แพ้แอด โหโถ โอ้โถ จริงเออแม่งเอ้ย
Nice nice nice
สไน
Nice nice
โอ้ยเฮียโท
ว้าว
ษครับโทษครับ โทษครับก๊อตเฮ้ยกูเจอพระเจ้าว่ะ
nice shot man.
โอ้ God I'm sorry.
หนาวหนาว
It's fine, it's fine.
It's fine จ๊ะมีอะไร
One HP 1 HP บอกไอ้สปาย 1 HP
จริงเหรอ
เออ เนี่ยพี่ดูมันอยู่เนี่ย 1 HP อ่ะ พีคแพ้มันได้ไงวะ
พี่รู้ไหมว่า สิ่งไหนที่ทำให้พี่พีคไม่แพ้
ยังไงอ่ะ
ลูกซอง
มันไกลอยู่นะ
รับรองไม่แพ้พี่
มันไกลอยู่นะ
พ่ายเลย
พี่จะชนะใจตัวเองพี่
ไม่แพ้แต่พ่าย เฮ้ยถ้านายจะปอนพริกนายต้องนี่ดิวะ <laughs> ตัวนั่นแหละ ตัวที่คุณก็รู้ว่าใคร
งั้นเหรอ
มันคือเอล่า เออพี่เอกผมมี challenge เอยผมมีวิธีฝึกตัวเองอย่างหนึ่ง
ว่า ยังไง
ผมเคยมีช่วงหนึ่งอ่ะผมต้องหัดเล่นคาอิดไง
เออ
แล้วก็เลยยิงโดนอ่ะพยายามยิงอ่ะไม่ว่าตัวไหนผมพยายามยิง one tap ให้ได้
รอ
เออเออนี่เรื่องจริงพี่มันเป็นฝึกในตัวด้วยไง มันอาจจะได้ช้าแต่ว่ามันดีกว่าค่อยๆสะสมไปมันดีกว่าแบบต้องไปหัดตัวจริงๆอ่ะ เข้าใจไหมพี่
เออ พี่เข้าใจ
ห้องไหนอะลืมดูอ๋อไม่ใช่กู attack
ห้องนั้นแหละ
หัวใจทั้งสี่ห้อง
มา เอาสักตั้ง
มอบให้ พี่เอกหัวใจทั้งสี่ห้อง
เฮ้ย
เป็นไร
มอบให้พอ
มอบให้พอตีดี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 บึม
บึ้ม
<laughs> ว้าวสวยงาม
โอ้
ไปเอกผมเอง
What จริงปะเนี่ย จริงปะเนี่ย
กำลังคอเล่นๆมันวิ่งไปใส่กระสุน
That's fine.
ห้องบอมอะไรวะ
เฮ้ยมากับผมกับผมกับผมหนึ่งกับผมหนึ่งช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย
เดี๋ยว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 
เดี๋ยวมี
กันเนลี่ไฮเวย์ช่วยอยู่กันเนลี่ไฮเวย์ช่วยอยู่
มีคนอยู่ตรงบันไดสองอยู่บันไดสองอ่ะ
โอ้ชิต
บันไดเนี้ยบันไดเนี้ยช่วยหน่อยช่วยหน่อย
มือมันเป็นอะไรวะน่ะ
เต๋าโลนะเต๋าโล
อือ
บันไดบันได
อือ
ล้ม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 
อ้าวเรียบร้อย
อะไรล้มไม่รู้
มันตี้
เหลือตัวเดียว
เหลือตัวเดียวก็อยู่ตรงนั้นแหละ
เหลือมันตี้เอาโลไปชนกันยุทธาที
ไหนไหนมันอยู่ไหน
ว้าหน้าพี่หน้าพี่ reload reload reload
ช็อตมันเลย
No that's my friend
เอาเดินเลยเดินเลยเพื่อน
ยุทธาที
กูจะช็อตมึงอยู่กับมึงจะตาย คิดว่ากูจะลงก้นมึงเลย
จมูก
ก็ตายอ่ะ ถ้าปล่อยก็ตาย
เขาทำสำเร็จ มันเป็นลูกเฮ้ย
เฮ้ย
อืม
ชุบเอ้ย
ตุบ
ชุบว่ะ
ฟ้า
ชุบเลยชุบ
โอ้
เฮ้ยเอารีบรีบเหอะ
โอ้ โอ้ โคตร toxic
พี่หน่อย
อยากมีกดปุ่ม respawn แล้วไปยิงหัวแม่งจริง
พี่หน่อย
พี่เจ็บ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 
ไม่รู้ไม่ได้ดู
โอ้ยอยากมีปุ่ม respawn แล้วกดไปยิงหัวแม่งจริง
โคตรขำ
โอ
เป็นการเล่น Clash ที่เกรียนที่สุดในสามโลก
้
โคตรเหี้ย สุดจะบรรยาย
เออ
ช็อตจนลม
มันเป็นอะไรที่เรื่องจริง ไหนๆดูอามารูแล้วก็อ้าว defend
เล่นแม่งเลย
No
No
เนียว
No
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 มันแบบบางคลิปก็โน่บางคลิปก็เนียวอะไรวะ
พี่เอกอัดอยู่ปะเนี่ย
เปล่า
ไม่ เนี่ยเริ่มไม่เชื่อใจพี่เอกแล้ว
อะไรวะ
เริ่มไม่เชื่อ
ก็บอกว่าไม่
พี่เ
ใจพี่เอก
ได้อัดไม่ได้อัด
อก
เนี่ยรอบทีที่แล้วอะรอบ EP 3อะบอกว่าไม่ได้อัดไม่ได้อัดเห็นไหม
เห็นไหม เห็นไหมเห็นไหม
เนี่ยแล้วใครจะเชื่อพี่
อะไรวะ
พี่
โอ้
คือคน
มองพี่ในแง่ร้ายขนาดนั้นเชียว
เขาไม่เริ่มเชื่อคำโกหก ใช่สิพี่ทำแล้วอ่ะพี่ทำ
อ้าว
EP 3แล้วอ่ะตอนนั้นอ่ะ มันอาจจะออกเป็น EP 4ก็ได้นะ
อ่าฮะ